สวัสดีครับ พบกับผมเถ้าแก่หน่อง ช่องนี้เป็นช่องทำมาหากิน แชร์จากประสบการณ์การทำธุรกิจของผม วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่อง จับผิดพนักงานทุจริต ที่เจ้าของร้านต้องรู้ก่อนสายเกินแก้ ด้วยความที่ผมทำธุรกิจเปิดร้าน Twenty Shop มาหลายสาขา จึงได้รับรู้ถึงวิธีการที่พนักงานทำการทุจริต ซึ่งก็มีหลากหลายรูปแบบ วันนี้ผมจึงอยากจะมาแชร์ ความรู้เกี่ยวกับเทคนิคหรือวิธีการที่พนักงานทุจริต ไม่ว่าจะเป็นพนักงานขายหรือว่าพนักงานแคชเชียร์ เพราะคนที่ทำธุรกิจแล้ว สิ่งหนึ่งที่ทำให้ธุรกิจสามารถขับเคลื่อนไปได้ก็คือพนักงาน บางร้านอาจจะมีแค่พนักงานขาย เพราะท่านเป็นเจ้าของร้านเอง แต่บางร้านก็มีทั้งแคชเชียร์และพนักงานขาย วันนี้ผมจึงอยากจะมาแชร์คลิปเกี่ยวกับวิธีที่พนักงานจะทุจริต เพราะการทุจริตเล็กๆน้อยๆอาจนำมาซึ่งความเสียหายอย่างมากมาย หรือว่าทำให้ธุรกิจของท่านขาดทุนได้ในอนาคต เพราะฉะนั้นคลิปนี้ก็จะเป็นประโยชน์สำหรับท่านเพื่อนำไปป้องกันไม่ให้เกิดความเสียหายกับธุรกิจของท่านไม่มากก็น้อย ก่อนที่จะไปฟังรายละเอียดกันวันนี้อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม อย่าลืมแชร์คลิปนี้ไปด้วยนะครับ เพื่อเป็นตัวช่วยในการป้องกันการทุจริตของพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นธุรกิจไหนๆ ธุรกิจอะไร ก็จะมีพนักงานที่มีวิธีการแตกต่างกัน แต่สามารถนำมาประยุกต์ใช้ได้ สามารถนำมาป้องกันได้ มันมีหลายตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างแรกสำหรับพนักงานที่ทำการทุจริต ตัวอย่างแรกก็คือ พนักงานที่เอาลูกมาเล่นหรือมาเลี้ยงที่ร้าน คือโดยปกติทั่วไปแล้วก็จะมีการห้ามอยู่แล้วนะครับ ไม่ให้เอาพนักงานเนี่ยเอาลูกเอาหลานมาเลี้ยงที่ร้าน บางครั้งพนักงานก็จะมีความจำเป็นวันนี้ไม่มีคนอยู่ดูแลจริงๆ ขอเอามาเลี้ยงหนึ่งวันนะ หรือว่าขอเอามาครึ่งวันนะ อะไรอย่างนี้ แล้วแต่เอามาฝากไว้สามชั่วโมง ซึ่งลูกของพนักงานมาเนี่ยบางครั้งก็เราก็หยุนหยวนไม่เป็นไร แต่ทีนี้มันจะมีบางอย่างที่ทำให้เกิดความเสียหายก็คือ บางครั้งลูกของพนักงานมาเขาก็จะวิ่งเล่นในร้าน เขาก็จะหยิบของนู่นของนี่ดึงของนู่นของนี่โดยเฉพาะของเล่น เขาก็จะเอามาเล่น บางครั้งเราก็ไม่ได้สนใจ เขาก็จะเอามาเล่น หลังจากเล่นแล้ว ก็ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย พอมีคนมารับ ก็ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วย บางทีเราก็ไม่ได้สังเกต นั่นก็เป็นข้อเสียอย่างหนึ่ง ซึ่งอาจจะทำให้เราเสียหายได้ ถ้ามีการนำของเล่นติดไม้ติดมือออกไป อันนี้คือตัวอย่างแรก อย่างตัวอย่างที่สองก็คือ กรณีที่มีญาติหรือมีเพื่อนมาหามาคุยที่ร้าน อันนี้คุณก็ต้องระวัง เพราะว่าการที่ญาติหรือเพื่อนมาพนักงานด้วยกันเนี่ยก็จะไม่สังเกต ว่าอ๋อไม่เป็นไรเพื่อนของเพื่อนเอาญาติของเพื่อนไม่เป็นไรแต่จริงๆแล้ว ถ้ามีเจตนาที่ไม่ดีเนี่ยเขาก็จะสามารถนำสินค้าซุกเข้าไปในเสื้อ ในเสื้อคลุมในกระเป๋าอะไรก็แล้วแต่ถ้าเขามีการเตรียมการมาก็อาจจะมีกระเป๋าเล็กๆมีเสื้อคลุมหรืออะไรก็แล้วแต่ เขาก็สามารถที่จะซุกซ่อนแล้วนำสินค้ากลับ ออกไปได้ แกล้งมาหามาคุยมาอะไรอย่างนี้ ซึ่งพนักงานที่อยู่ประจำก็จะรู้ว่ามุมไหนจะมีกล้องวงจรปิดหรือไม่มีอันนี้ก็อาจจะเป็นช่องทางที่ทำให้ ทุจริตได้จากการฝากของให้ญาติหรือเพื่อนนำออกไปโดยที่ใครไม่ได้สังเกต ตัวอย่างข้อที่สามก็คือ เวลาเบรกพัก คือเวลาพักของพนักงานเนี่ย เราจะต้องให้พนักงานถอดเสื้อคลุม ออกไม่ให้นำออกจากร้าน หรือ ถ้าพนักงานจะออกจากร้านไปทานอาหารข้างนอก ก็จะต้องมีการตรวจกระเป๋า เพราะว่าพนักงานเนี่ยเวลาออกไปเนี่ยเขาจะซุกซ่อนสินค้าออกไป ใส่กระโปรงใหญ่ใส่เสื้อหลวมๆเนี่ยเขาก็จะเหน็บเอวออกไป หรือว่าใส่กระเป๋าเล็กๆถือออกไปเนี่ย อันนี้คือเป็นช่องทางที่พนักงานทุจริตแล้วก็มีการทำมาซึ่งก็เจอมาตลอด โดยเฉพาะเดี๋ยวเดี๋ยวมานะไปซื้อมันกินซื้อนี่กินแต่ใส่ผ้ากันเปื้อนออกไปด้วยอย่างเงี้ยพอผ้ากันเปื้อนจะเป็นตัวใหญ่กระเป๋าใหญ่ก็จะเอาสินค้าออกไปได้ครั้งละหลายชิ้นจะเป็นชิ้นเล็กๆก็ครั้งละสี่ชิ้นห้าชิ้น อันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่ง ที่เราจะต้องป้องกันเพราะว่าพนักงานสามารถเอาสินค้าออกไปได้ตลอดเวลา ข้อควรระวังข้อต่อไปก็คือ พนักงานแกะสินค้าในร้านออกมาใช้ แล้วบอกว่าเป็นของตัวเอง อันนี้ก็มีเยอะแยะแล้วก็เจอประจำเลย ไม่มีมีดเอาแกะคัตเตอร์ออกมาใช้ โดยกฎของทางร้านแล้วเราจะต้อง มีกฎบอกว่าถ้าพนักงานจะต้องการเครื่องมือใดๆให้ไปเอาที่แคชเชียร์หรือเจ้าของร้าน แล้วก็ ใช้เสร็จแล้วก็นำมาคืน แต่บางทีพนักงานก็แอบแกะใช้ แล้วก็บอกว่าเป็นคัตเตอร์ของตัวเองเป็นมีดของตัวเองเอามาจากบ้านของใช้บางอย่างก็บอกเป็นของตัวเอง ซึ่งบางครั้งเจ้าของร้านหรือว่าเพื่อนร่วมงานก็ไม่ได้สนใจก็ไม่เป็นไร แต่ถ้ามีเพื่อนที่เห็นเขาก็จะทำตาม คือ พฤติการทำตามเนี่ยมันมีอยู่บ่อยเห็นคนนี้เอาฉันก็เอาบ้าง คนนี้แกะมาใช้เออฉันก็แกะมาใช้บ้างเสร็จแล้วก็นำกลับบ้านแล้วก็บอกเป็นของตนเอง อันนี้ก็ต้องระมัดระวังอย่าลืมนะครับว่าถ้ามันมีชิ้นแรกก็ต้องมีชิ้นที่สองมีชิ้นที่สามในทุกๆกรณีที่ผมยกตัวอย่างมาก็จะเป็นความเสียหายต่อเนื่องได้ ความเสียหายข้อต่อไปก็คือ เวลาที่พนักงานนำขยะออกไปทิ้ง เขาแอบซุกซ่อนสินค้าใส่ในถุงขยะ แล้วเมื่อนำออกไปจากร้านแล้ว ก็เอานำไปวางแอบซุกไว้ไม่ได้ไปใส่ถังขยะ หลังจากเลิกงานก็ ไปแกะแล้วก็เอาสินค้านั้นไป หรือบางคนแอบออกไปทิ้ง เสร็จแล้ววางไว้ข้างนอก มีคนมาแกะแล้วก็เอาของนั้นไป คือมันก็เป็นเทคนิคที่ว่า เขาจะติดต่อกับเพื่อนข้างนอก หรือว่าเขาจะรอเลิกงานแล้วเขาก็จะเอาไปเอง ถ้าคนที่ทำคนเดียวก็เลิกงานก็จะเอาไปเอง บางคนก็ซุกไปถังขยะเนี่ยหรือถุงขยะเนี่ยสามารถซุกได้หลายชิ้น บางคนซุกไปเป็นโหลเลย อันนี้เจออย่างมากเลย อันนี้ก็ต้องระมัดระวังการที่จะนำสินค้าไปทิ้ง เจ้าของร้านก็ไม่สนใจ อ๋อถุงขยะไม่เป็นไร แต่จริงๆแล้วถุงขยะในนั้นมันซ่อนทองเอาไปด้วย ก็ถ้าทำบ่อยๆเราก็จะเสียหายเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่ควรระมัดระวัง ในการนำอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในร้านแล้วออกไปนอกร้าน ตัวอย่างต่อไปก็คือ การตรวจเช็ครับสินค้า เวลาสินค้าที่มาส่ง สมมติถ้าเกิดเราสั่งสินค้าไป สั่งมาจากที่อื่นที่ไม่ใช่ที่เราไปซื้อเอง พอสินค้ามาถึงเราเช็คสินค้าลงเข้าร้าน สินค้าบางครั้งจัดมาก็มีเกิน ถ้ามีเกินเขาก็จะเงียบ แล้วเขาก็จะ ดูซิว่าเกินมากี่ชิ้น สมมติถ้าเกินมาหนึ่งโหลสิบสองชิ้น เขาก็จะเอาเงินในร้านออกไปเนี่ยสิบสองชิ้นก็สองร้อยสี่สิบบาทแล้วนะ ถ้าชิ้นละยี่สิบบาท แต่ถ้าเกิดว่าสินค้าขาดแล้วเขาจะบอกของมามันขาดนะ เขาจะบอก แต่ของที่เกินก็จะไม่บอก บางครั้งเขาก็เอาตีเป็นตัวเงินแล้วก็เอาเงินออกจากร้านไป ของก็อยู่ครบเหมือนเดิม แต่เขาได้เงินสดไปใช้แหละ อันนี้ก็เป็นอีก ข้อหนึ่งที่เขาทุจริต ทำให้เราเสียหาย ถึงแม้ข้อนี้เราจะไม่เสียหาย แต่มันก็เป็นพฤติกรรมที่ไม่ดี ซึ่งก็จะทำให้เขา หาวิธีการทุจริตในวิธีการอื่นๆอีก อันนี้ก็ต้องควรระมัดระวัง ถึงแม้เราจะไม่เสียหายก็จริง แต่ก็ ควรจะป้องปรามไว้ดีกว่า ข้อควรระวังข้อต่อไปก็คือ เวลา ปิดร้าน ส่วนใหญ่เวลากลับบ้านเนี่ย พอปิดร้านเสร็จปั๊บกลับบ้านกันเลย อันเนี้ยบ่อยครั้งที่พนักงานซุกสินค้าใส่กระเป๋าแล้วก็นำออกไปเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราไม่มีการตรวจเช็คตัวหรือกระเป๋าก่อนออกจากร้าน ก็จะมีปัญหาว่าพนักงานจะทุจริต กระเป๋าใหญ่ก็เอาเยอะ กระเป๋าน้อยก็เอาน้อย ถ้าเราไม่มีการตรวจเลยนี่ง่ายเลย ถ้าคนนี้ทำแล้วคนอื่นเห็น คนอื่นก็จะทำตาม อันนี้ก็จะเป็นอีกข้อทุจริตที่ ทำให้เกิดความเสียหายอย่างต่อเนื่อง ลองคิดดูนะครับ ถ้าเขาทำในแต่ละวัน กี่ชิ้น ถ้าวันละ สองสาม ชิ้น ถ้าทั้งเดือนเนี่ย ก็เป็นร้อยชิ้นแล้วนะครับ ร้อยชิ้นถ้าคนนึงก็ สองพัน แล้ว แล้วถ้าหลายคนล่ะ แล้วถ้าเกิดคนเอาหลายชิ้นล่ะ เดือนนึงจะเป็นหมื่น เพราะว่าที่ร้านผมขนาดเช็คสต็อกทุกเดือน สินค้าก็ยังหายทุกเดือน เพราะฉะนั้นก็คือต้องปิด ช่องทางที่พนักงานจะทุจริตในทุกช่องทางที่เราควรจะทำได้ อันเนี้ย ก็จะช่วยเซฟในเรื่องของโอกาสที่เราจะขาดทุนได้ในอนาคต ทีนี้ถ้าในส่วนของแคชเชียร์ อันนี้ก็สำคัญ เพราะบางครั้งเนี่ย แคชเชียร์กับพนักงาน ถ้ารู้กัน อันเนี้ยมันก็จะเกิด ทุจริตกันครั้งละมากก่อความเสียหายมาก แต่กรณีที่พนักงานแคชเชียร์ทุจริตเองมีไหมก็มี ยกตัวอย่างเช่น ร้านสินค้าทุกอย่าง ยี่สิบ บาทเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยลูกค้าเนี่ย จะไม่ค่อยรับ สลิป หลังจากซื้อสินค้าเสร็จปั๊บ ลูกค้าบางครั้งถ้าจ่ายเงินพอดีปั๊บก็จะไปเลย ไม่รับสลิป แต่ถ้าเกิดเป็นลูกค้าที่ต้องการเงินทอนบางคนก็รับสลิป ส่วนใหญ่ถ้าคนรีบๆหยิบสินค้ามาสองชิ้น ไปแล้วนะน้อง ไปแล้วนะสองชิ้นนี่เห็นนะสองชิ้นนะ ยกให้ดูว่าเอาไปสองชิ้นวางไว้สี่สิบบาทไปแล้ว จะรีบไป อันเนี้ยก็เป็นช่องทางให้แคชเชียร์ทุจริตได้ แคชเชียร์ที่ดีก็จะคีย์สินค้าครบตามจำนวนที่ลูกค้าหยิบและซื้อเนี่ยมันมีอีกเทคนิคนึงที่เขาใช้ ซึ่งผมเองกว่าจะรู้เทคนิคนี้ โอ้โห ก็ใช้เวลาพอสมควร คือ ลูกค้ามาซื้อสินค้าเนี่ยหกชิ้น เขาคีย์สินค้าไปแค่สามชิ้น แต่อีกสามชิ้นเขาไม่คีย์ แล้วเขาก็แอบจดไว้ แล้ววันหนึ่งวันหนึ่งเนี่ยคนที่ซื้อหลายๆชิ้นเนี่ย แล้วเขาคีย์ไม่ครบเนี่ย เขาสามารถเอาเงินตรงเนี้ยออกไปได้ ถึงแม้เราจะเช็คสต็อกถึงสินค้าทั้งร้านก็จริง แต่เราจะรู้ก็ต่อเมื่อสิ้นเดือนแล้ว พอเช็คสต็อกออกมาเอาของหายเป็นหมื่นๆ เวลาของหายก็โวยวาย มันหายได้ยังไง มันหายได้ยังไง นั่นแหละครับ แต่สุดท้ายก็ต้องยอมจำนน เพราะเราดูจากกล้องครั้งแรกเราจะไม่ทราบเลยว่ามีการทุจริต เพราะว่ามีการคีย์เวลาที่ลูกค้าเอาไป ซื้อสินค้าออกไปก็จะมีการคีย์ปกติ เราก็ว่าถ้าคีย์ปกติก็ไม่น่าหาย จนมาจับผิดจนได้ ทุกขั้นตอนว่ามันคีย์แล้วทำไมถึงหาย ถึงได้มารู้ว่าเขาคีย์ไม่ครบนี่เอง สินค้ามันเลยหาย นี่ก็เป็นเทคนิคอีกวิธีหนึ่งที่แคชเชียร์ทุจริต ซึ่งสร้างความเสียหายมาก วันนี้ก็จะเป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ที่นำเสนอให้ทุกท่านสำหรับที่ทำธุรกิจ ในฐานะที่เราเป็นคนทำธุรกิจด้วยกัน ผมก็ไม่อยากให้ใครที่จะต้องทำแล้วขาดทุน ทำแล้วธุรกิจไปไม่รอด ก็จึงได้มาแชร์คลิปนี้เพื่อเป็นประโยชน์สำหรับทุกๆท่าน อันนี้เป็นคลิปตัวอย่างบางตัวอย่างเท่านั้น มันก็ยังมีอีกมากมาย เดี๋ยวผมจะมาแชร์ในคลิปต่อๆไป อย่าลืมนะครับ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตาม แล้วก็แชร์คลิปนี้กันเยอะๆ เป็นกำลังใจให้เถ้าแก่หน่องนำประสบการณ์ต่างๆ ในการทำธุรกิจ มาแชร์ในคลิปต่อๆไป วันนี้ผมไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ